สวัสดีครับ กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับ ที่อีซูซุคิงส์ยนต์สาขานางรองนะครับ วันนี้ติงลี่จะพามาชมรถนะครับในสต็อกแล้วก็รถที่รอส่งมอบนะครับของลูกค้านะครับ ท่านไหนก็สามารถนะครับ ทักแชทใต้ข้อความได้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาลงนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Highlander แอล ดี เอ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cab S สีขาวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นแคป นะครับ แคปสีเทาดำนะครับ แคปสีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ขยับขึ้นมานะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตอนเดียวสีเทาดำนะครับ ตัวนี้เครื่อง สามพัน อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูรถของติงลี่นะครับ ที่รอส่งมอบกันนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็จะรอช่างปิดฟิล์มนะครับ ตกแต่งนะครับ รอลูกค้ามารับนะครับ ตัวนี้ในส่วนของรุ่น Highlander แอล ดี เอ นะครับ สี่ประตูนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้จะเป็นรถของลูกค้าติงลี่นะครับ ที่รอรับนะครับ ในส่วนตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นไฮไลท์เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่งซิ่งมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แซด พี นะครับ ของลูกค้าท่านไหนบ้างครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันได้นะครับ อันนี้สี่ประตูสีดำนะครับ ตัว Z ครับตัวนี้จะเป็นตัว แคป Z นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้จะเป็น X Series นะครับ ที่ติงลี่ลงรีวิวไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัวแคป นะครับ S สีบรอนซ์เงินนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ หกแสน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ยังไม่แต่งนะครับ ตัวนี้ยังไม่แต่งนะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่ผมแปลงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ หกแสน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว S นะครับ เกรด S นะครับ เป็นรุ่นเกรด S นะครับ ดูรอบๆคันนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเจ้าที่แปลงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แม็กมาเรียบร้อย จะดูสวยกว่ากันหรือเปล่านะครับมูลค่าก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือแต่งมาเรียบร้อยนะครับจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับหน้าสองหลังสามนะครับเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อย นะครับ ก็ขึ้นอยู่สไตล์ลูกค้านะครับบางทีลูกค้าก็ให้ทางศูนย์จัดให้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูแม็กกันนะครับ ตัวนี้ก็สวยงาม นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่ยางหน้าสองห้าห้านะครับทับห้าสิบก็ถือว่าหน้าก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งนะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็หลังจากที่แปลงร่างมาเรียบร้อยมันก็ดูเท่กว่ากันนะครับ ดูเท่ดูสวยดูมีเสน่ห์นะครับ แตกต่างออกไปนะครับในราคาที่ ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ ติงลี่พาดูรอบคันครับ อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับติงลี่รอลูกค้ามารับ นะครับถามว่ามันยื่นไหมมันก็ยื่นออกมาแล้วครับยื่นมา ไม่เยอะนะครับในรุ่นนี้ นะครับ นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ ฝากนะครับลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับติดตามนะครับในช่อง YouTube ของติงลี่เองนะครับแล้วก็ทางเพจ อีซูซุคิงยนต์นะครับติงลี่นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปที่ติงลี่จะลงนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ